ทุกคนรู้จักประเพณีชักพระไหม ว่ากันว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวภาคใต้ ซึ่งเป็นประเพณีการทำบุญในวันออกพรรษา เชื่อกันว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยขึ้นไปบนสวรรค์ดาวดึงส์เมื่อครบพรรษาจึงเสด็จกลับลงมาบนโลก ชาวพุทธทั้งหลายที่มารอ ก็จะอัญเชิญพระพุทธเจ้าขึ้นประทับบนบก แล้วก็แห่ไปรอบเมือง ซึ่งก็มีชาวพุทธมารอเยอะมากแล้วทุกคนเนี่ยก็อยากจะตักบาตรให้กับพระพุทธเจ้า แต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงได้เพราะว่าคนมันเยอะมากจริงๆ ก็เลยมีการเอาอาหารเนี่ยทำเป็นห่อแล้วก็โยนเข้าไปหาพระพุทธเจ้า แต่การกระทำทั้งหมดนั้นถือเป็นการกระทำที่ตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์อันแรงกล้าที่อยากจะส่งอาหารตักบาตรให้กับพระพุทธเจ้า ซึ่งแรงอธิษฐานที่ส่งไปนั้นทำให้อาหารทั้งหมดไปตกในบาตรของพระพุทธเจ้า จึงเกิดเป็นประเพณีห่อต้มห่อปัด เพื่อเป็นการแสดงความปิติยินดีที่พระพุทธเจ้าเนี่ยลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเลยพุทธกาลมาแล้ว ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเสด็จปรินิพพาน และมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้น ชาวพุทธก็เลยเอาพระพุทธรูปเนี่ยมาแห่แทนองค์พระพุทธเจ้าใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ เรื่องเล่าต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตาม